เหตุลอบวางระเบิดในรถยนต์หน้าบ้านพักของในอำเภอตากใบที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้มีทหารบาดเจ็บไปสองนายนะครับนี่อาจจะเป็นสิ่งที่ย้ำถึงสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ซึ่งดูจะเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วโดยเฉพาะที่ตากใบในปีนี้นะครับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ลงพื้นที่ไปติดตามภารกิจของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานในการเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุวันนี้มานะครับคุณติชิลาความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะตอนนี้นะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานและชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดนั้นได้เสร็จสิ้นในการเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะคะแต่ว่าจากการตรวจสอบรอบบริเวณอย่างที่คุณเชอสารเห็นนะคะและคุณผู้ชมเห็นอันนี้ก็คือเหล็กเส้นตัดนะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ถูกนำมาใช้ในการประกอบระเบิดซึ่งเจ้าหน้าที่มองว่าผู้ก่อเหตุนั้นมุ่งหวังต่อชีวิตค่ะขณะเดียวกันในส่วนของทหารสองนายที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ยังอาการยังคงสาหัสนะคะถูกส่งตัวต่อไปรักษาที่จังหวัดสงขลาค่ะ เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดและเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาสเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุลอบวางระเบิดบ้านพักของว่าที่ร้อยตรีจิรัตน์ศรีวันลบนะคะนายอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะซึ่งผู้ก่อเหตุนั้นได้มีการนำระเบิดมาวางไว้นะคะในที่เกิดเหตุค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะได้มีการไปปล้นรถนะคะในที่เกิดเหตุค่ะซึ่งจากการเข้าตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะพบว่าในส่วนของผู้ก่อเหตุนั้นได้มีการกระจายกำลังวางแผนมาเป็นอย่างดีนะคะโดยได้มีการเข้าไปปล้นรถยนต์ของชาวบ้านนะคะที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงหลังจากนั้นก็มีการปล้นรถจักรยานยนต์อีกสี่คันนะคะ ก่อนนำระเบิดนั้นมาจอดนะคะแล้วก็มีการจุดชนวนระเบิดขึ้นค่ะซึ่งเหตุการณ์ลอบวางระเบิดคาร์บอมในครั้งนี้นะคะในส่วนของผู้ก่อเหตุนั้นได้มีการวางระเบิดเป็นครั้งที่สามในรอบปีนี้นะคะหลังก่อนหน้านี้ได้มีการลอบวางระเบิดที่แฟลตตำรวจในอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะคะมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและก็บาดเจ็บมากถึงสามสิบคนหลังจากนั้นก็มีการก่อเหตุคาร์บอมนะคะในจังหวัดปัตตานีที่แฟลตตำรวจเช่นเดียวกันและเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการก่อเหตุลอบวางระเบิดซ้ำอีกครั้งบริเวณหน้าบ้านพักของนายอำเภอในอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะโดยเหตุการณ์ในครั้งนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่เองนะคะจะต้องมีการดูแลพื้นที่อย่างเข้มงวดนะคะโดยเฉพาะในส่วนของสถานที่ราชการและพื้นที่เปราะบางค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบรรยากาศสดๆนะคะนี่เป็นที่เกิดเหตุนะคะซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาในส่วนของเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดนั้นได้มีการเข้าตรวจสอบพื้นที่นะคะซึ่งพื้นที่บริเวณนี้เคลียร์ทั้งหมดแล้วนะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่นั้นยังอยู่ระหว่างในการเข้าสำรวจความเสียหายนะคะโดยด้านขวามือนั้นเป็นบ้านพักของนายอำเภอค่ะส่วนทางด้านซ้ายมือนั้นเป็นที่พักของฐานปฏิบัติการของอสนะคะซึ่งแรงระเบิดนั้นทำให้พื้นที่ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกับบ้านของชาวบ้านอีกหลายหลังที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงค่ะคุณเชอสารคะ
ติชิลาจากข้อมูลที่รายงานมาเมื่อสักครู่บอกว่าผู้ก่อเหตุมี สี่ถึงห้า คนแล้วก็แต่งกายเลียนแบบคล้ายกับเจ้าหน้าที่ด้วยณตอนนี้เจ้าหน้าที่พอจะมีเบาะแสเพิ่มเติมหรือพอที่จะระบุตัวผู้ก่อเหตุได้หรือยังครับ
ต้องบอกเลยค่ะว่าหลักฐานสำคัญที่ในส่วนของเจ้าหน้าที่ใช้ติดตามผู้ก่อเหตุนั้นก็คือการไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะโดยพฤติกรรมพบว่าผู้ก่อเหตุนั้นอาจจะมีหลายคนนะคะโดยได้มีการกระจายกำลังออกปฏิบัติการในเวลาไล่เลี่ยกันคือเวลาประมาณสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ สี่ถึงห้า คนนั้นได้เข้าไปปล้นรถนะคะซึ่งเป็นรถ เอ็ม จี ของชาวบ้านค่ะเป็นรถป้ายแดงด้วยนะคะขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งก็ไปปล้นรถจักรยานยนต์หลังจากนั้นรถจักรยานยนต์นั้นก็จะขับนำรถ เอ็ม จี นั้นมาจอดบริเวณนี้ค่ะแล้วก็มีการจุดชนวนระเบิดขึ้นนะคะซึ่งขณะนี้ล่าสุดค่ะในส่วนของเจ้าหน้าที่ได้มีการไล่ภาพวงจรปิดติดตามรถจักรยานยนต์นะคะที่เดินทางมารับในส่วนของคนที่ขับรถคาร์บอมมาจอดพบว่าไปจอดอยู่บริเวณริมน้ำนะคะซึ่งอยู่ติดกับชายแดนค่ะคุณเชษสารคะ
ครับถ้าดูแบบนี้แล้วก็น่าจะมีการวางแผนมาเป็นอย่างดีด้วยนะครับช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับคุณติชิลาครับ